สวัสดีครับ วันนี้คอนบายกวี จะมาพูดถึงเหรียญ1 บาทที่ระลึก ที่มีมูลค่าสูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ผมจะแบ่งการพูดเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกจะเป็นลักษณะทั่วไปของเหรียญก่อน ช่วงที่ 2 จะวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูงถึง 200,000 บาทครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นนี้ ที่เป็นเหรียญลักษณะปกติก่อนนะครับ ก็คือเหรียญวันอาหารโลก หรือเหรียญรวงข้าว 1 บาท ที่เป็นนิกเกิลธรรมดานะครับ ซึ่งพบได้ทั่วไปนะครับ ราคาซื้อขายถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 บาทถึง 50 บาทนะครับ เพราะมีการผลิตถึง 5 ล้านเหรียญเลยทีเดียว แต่ที่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญที่หายากนะครับ และมีมูลค่าสูงถึง 200,000 บาทนะครับ จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันต่อไปครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดคิวโปนิกเกิลขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7 กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านหลังตรงกลางเหรียญมีรูปต้นสับปะรด ต้นข้าว และปลา ด้านบนของรูปดังกล่าว มีรูปลักษณะของวันอาหารโลกขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ด้านขวาของสัญลักษณ์ดังกล่าว มีข้อความบอกราคา 1 ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง มีข้อความว่า พ.ศ. 2525 ประกาศใช้ในปี 2525 จำนวนการผลิตไม่ระบุนะครับ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ถึงสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เหรียญ1 บาท ชนิดโปรนิกเกิลขัดเงา วันอาหารโลก จึงมีราคาสูงมากนะครับ สูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียว ผมจะแบ่งเป็น 5 หัวข้อดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เนื่องจากเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกชนิดโปรนิกเกิลขัดเงา ซึ่งเป็นวาระแรก และเป็นวาระเดียวนะครับของเหรียญ1 บาทเนี่ย ซึ่งเป็นยุคแรกๆของการผลิตเหรียญชนิดแบบขัดเงานี้นะครับ ซึ่งนอกจากจะหายากมากๆแล้วเนี่ย รูปแบบการออกแบบของเหรียญเนี่ยนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ โดยธรรมชาติของเหรียญขัดเงาเนี่ยก็มีความงดงามมากอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เหรียญขัดเงาเนี่ยมีความงดงามเพราะเป็นเหรียญที่มีมิติของเหรียญครับ เนื่องจากมีความนูนที่เป็นมิติที่สวยงามมาก จึงเป็นที่ต้องการในหมู่ของนักสะสมเป็นอย่างมากเลยครับ ข้อที่2นะครับ เหรียญชนิดนี้เนี่ยไม่ทราบจำนวนการผลิตครับ หรือว่า NA นะครับ ย่อมาจาก not available นะครับ คือไม่ปรากฏว่ามีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะน้อยถึงหลักสิบหรือหลักหน่วยเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 3 เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ คือมีอุปทานหรือ supply น้อย แต่มีอุปสงค์หรือ demand มากนะครับ ในการผลิตที่มีจำนวนน้อยมากเนี่ย แต่มีความต้องการที่สูงนะครับ ราคาจึงอาจประเมินค่าได้ยากด้วยนะครับ ข้อที่ 4 เป็นไปได้ว่าเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ อาจจะมีไว้สำหรับมอบให้เฉพาะบุคคลสำคัญเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 5 ในหนังสือคู่มือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ปี 2562 เนี่ย มีราคา UNC ถึง 200,000 บาท แต่ในความคิดของผมนะครับ อาจจะมีมูลค่ามากกว่า 200,000 บาท เนื่องจากเป็นเหรียญขัดเงา 1 บาทที่เป็นวาระแรก และเป็นวาระเดียวด้วยนะครับทำให้เป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมเป็นอย่างมาก และถ้าเกิดมีการเปิดประมูลซื้อขายเหรียญนี้นะครับ เชื่อว่าอาจจะมีราคามากกว่า 200,000 บาทอย่างแน่นอนครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อในการประมูลด้วยนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึกคิวโปนิกเกิลขัดเงานะครับ วาระวันอาหารโลกเนี่ยนะครับเผื่อได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆมาแชร์กันนะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีสะสมไว้นะครับ รบกวนถ้าเกิดถ่ายรูปนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบ จะเป็นการดีมากๆเลยครับ วันนี้ผมคอนเวกวีนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไป